สวัสดีครับสำหรับไลฟ์นี้ก่อนนอนนะครับ ก็จะมาไลฟ์ตัวอย่างหนังที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ซูโทเปีย
We got him. Rolling spike!
Oh, what, what are you, Judy? Sorry. Could you show me that clip again? Wasn't wearing my glasses.
Fail at this case, and I will split you up.
No snake has set foot in Zootopia in forever.
There's a snake!
Stop in the name of the law! We're gonna crack this case and prove we're the greatest partners of all time!
Yeah! If you want to talk to a reptile, I am your gal. When Zootopia was founded, this whole neighborhood got cut off from the rest of the town. It's the only place you can get away with wearing a shirt and no pants. Hey, Johnny. Zootopia has a secret reptile population.
So warm.
Whoops. No.
Keep it.
But whatever you're tangled up in has to do with snakes. It's dangerous.
I want the fox and rabbit gone.
Come on. Oh. Ow! Stop pulling my ear. Stop pulling my ear. Cannonball! Come back!
A zoo.
Snakes aren't the bad guys. This is our chance to set things right. No one will believe us.
They're helping the snake.
We took an oath to make the world a better place, and an innocent snake needs our help.
Here we go. Judy!
Nick!
We need out of here. Hey, Flash, Flash, hundred yard dash. We need to get across town.
No. Problem.
Baby, I'll take you higher.
เดี๋ยวชมเรื่องต่อไปนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรเข้าบ้าง
มากันที่สายต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบว่าจะให้เรียกชื่อคุณว่าอะไรดีครับ
เรียกผมว่าคุณหนวดแล้วกันครับ เรื่องมันเริ่มจาก
แต่ละบ้านในหมู่บ้านเนี้ย ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงต่างคนต่างอยู่ ผมแนะนำให้อยู่กันอย่างสงบเงียบๆสองคนสามีภรรยาในบ้านพอครับ
หน้าบ้านผมอ่ะมียามคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วพอผมจะเอาข้าวน้ำออกไปให้แกกิน แกก็หายไปเหลือแต่ไอ้ขวดน้ำไม่ไว้เปิดกับอาหารที่ปักธูปไว้ คุณเห็นใช่ไหมครับ เห็นนั่นแหละครับ
จะบอกจะบอกว่าธูปดอกเดียวเหรอ
วันนี้แพทได้คุยกับคนข้างบ้านด้วยนะ เขาเป็นผู้หญิงสวยเลยละวิน
บ้านมึงมีผีทำไมมึงไม่บอกก่อนวะ
คุณไม่ทำตามกฎที่บอกไปใช่ไหม
กฎอะไร
เขาห้ามไปยุ่งกับบ้านหลังอื่นโดยเฉพาะบ้านข้าง
บ้านนี้พลังงานไม่ดีเลยและแรงอาฆาตสูงมากหนูเห็นพวกมัน
ประกาศขายแต่ยังขายไม่ได้หรอ
วินขายบ้านหลังนั้นเถอะครอบครัวไม่ใช่หรอที่วินบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นผียังไงวินก็จะสู้วินไม่กลัวไหม บ้านกู กฎของกูไอ้เหี้ย
วิน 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 วิน
ก็เป็นอย่างนี้วะ
งานต่อไป ผมขอไม่รับ แล้วได้ไหมครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าลุงอยากจะขอให้ช่วยเป็นงานสุดท้ายล่ะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผู้กองยังไม่รู้อยู่เหรอว่าใครเป็นคนยิงผู้ใหญ่หมี
ใจเย็นๆหน่อยสิครับกำนันตำรวจสืบสวน ไม่ได้มานั่งเปิดไพ่ยิปซีดูกัน
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่เหมือนกันใช่ไหม
ถ้ามึงไม่บอกกูเนี่ย มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องเจอกับอะไร
จะไหวจริงๆเหรอวะพี่ งานนี้ดูต่อแม่งส่งเราไปตายชัดเลยอะ
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆเหรอ
ได้สิสาย
ถ้ามึงจะเลิกกูก็เลิกกูไม่อยากติดค้างเหี้ยอะไรมึง
ไป แล้วไม่ต้องกลับมาหากูอีกเลย
อย่างนั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะ
สายยังอยากอยู่กับคนอย่างเพชรอีกเหรอ
มึงยังอยากที่จะอยู่นอกลูกกรงกับลูกกับเมียมึงอยู่ไหม
เธอฆ่ามึงอะจอดรถแล้วยิงผมทิ้งไว้ข้างทางเลยว่ะ
มึงออกไปจากตรงนี้มึงออกไปไม่ตายก็ติดคุกป่ะ
ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะ มันเลิกยาก
Double kill. Triple kill.
Bos nama tim korang. Dekat bawah flat ni korang training. Lepas tu beria nak minta sponsor pula.
Kalau kau berani, kita rematch lah.
Fully
Siapa korang ni? Korang buat apa bodoh?
Victory!
Cari dan kenal siapa diri kamu yang sebenarnya.
Dah Faiz, jangan lupa akhirat. Jangan pernah tinggal solat.
Berapa kali sudah Bapak cakap sama kau, jangan main game, jangan main game.
Kita susah sama-sama. Kita senang sama-sama.
Welcome to Mobile Legends! All troops deployed. Smash them! First blood. Launch attack! Enemy dominated. Initiate retreat.
Watch my blade!
Legendary!
อย่าบอกว่าจะดูพระวิ่งผีเหรอ
ห้าสิบ ปี ผ่านพ้นจากละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายของสยามประเทศ ณ บัดนี้โรงภาพยนตร์จะได้ก้องกังวานด้วยท่วงทำนองแห่งดนตรีอีกครั้ง ถ่ายทำณสถานที่งดงามที่สุด ครอบคลุมถึง เก้า จังหวัดทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย มีทั้งนักแสดงรุ่นเยาว์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ พร้อมด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทอีกหลายท่านที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ในภาพยนตร์สุดพิเศษ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภาพยนตร์ที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ร่วมชมด้วยกันอย่างอบอุ่น พร้อมบทเพลงอันไพเราะถึง สิบแปด เพลงที่จะตราตรึงในความทรงจำไปเนิ่นนาน ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมามากมาย วันนี้คนไทยทั้งแผ่นดินจะได้ชมด้วยความภาคภูมิใจ จะเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้ Dream
Your little girl is coming with me, Ada. six a m tomorrow, bring half a million in cash. You really don't want to be late.
Why Charlotte?
They know what you are.
They've taken Charlotte.
We're gonna fix it. Brought some backup.
Curtis.
You've all heard about this war brewing between Mahoney and Missus Vine.
Two biggest gangsters in London fighting for the number one spot.
Only needs a spark and there'll be fireworks.
So if we take down Vine's jewellery store, make it look like it was Mahoney.
They'll be busy fighting a war.
Three, two, one.
Everybody down on the floor! Move!
So which one of you bellends is going to explain to me what is going on here?
There's a lot going on in London tonight.
I'm Chris Pratt.
I'm Rebecca Ferguson.
You're going to freak out when you see the trailer for our new movie, Mercy. What the? Get me out of this chair.
Detective Raven, I'm Judge Maddox, and this is the Mercy Capital Court, a judicial system powered by artificial intelligence.
Hold on, just wait. Wait a second.
With crime rates soaring, lawmakers voted for Mercy. By acting as judge, jury, and executioner, Mercy keeps our city safe.
I shouldn't be here. I helped create the Mercy program. I'm proud to have sent the first suspect for trial here, and I will continue to send more until the message is received.
Detective Raven, I know precisely who you are. You're before this court today charged with the murder of your wife.
Oh my God.
Your guilt must fall below the ninety-two percent threshold or you will be executed in precisely ninety minutes.
I loved my wife. I didn't hurt her.
Detective Raven, the city's municipal cloud is at your disposal. Every camera, cell phone, and database. You must gather evidence to exonerate yourself. If you are innocent, prove it.
I need to find out who killed my wife.
It's a classic crime of passion, Chris. And it all points right at you.
You don't get the mercy trial unless you're guilty.
I didn't hurt Mom, I swear to God. Show me everyone she had contact with. She was seeing someone. How's my guilt looking now?
It has risen to ninety-eight percent. You just provided me with a strong motive of why you murdered her.
Good. Wow. Thank you for that.
Mister Raven, the clock is ticking.
Tell me what Nick was up to.
She was stressed about work.
She said some chemical went missing.
The estimated street value would be in excess of sixteen million dollars.
Do you honestly think that I killed my wife? Or were you just programmed wrong? I need to walk the scene.
L A P D!
No, I have something here.
This is a terrorist's handbook.
Get out. Get out of there.
L A P D, stay where you are! Mister Raven, you're running out of time.
What do you got to do? There's a bomb in that truck.
It's heading downtown.
This was never about my wife. This was about me and you. Medic! Get me out of here!
James, so much time has passed, but I'm asking to please come back to our special place. Something's happened. Love, Mary.
Hello? Can anyone hear me?
Everyone got sick in Silent Hill.
Something's happened here. Something really, really bad.
What you're doing, it won't be enough to save her.
You did it, didn't you, Jimmy? You woke him up.
No one said it would be easy.
I'm here. I'll always be here.
เมื่อนานมาแล้วเนี่ย มันมีปอบอาละวาด ข้ากับชาวบ้านเนี่ย ก็เลยช่วยกันสืบ
มึงแน่ใจนะไอ้เจ็ด
นี่แหละหมู่บ้านปอบ คนในหมู่บ้านนี้เป็นผีปอบ หมู่บ้านที่อ๋อมเคยบอกอะไปได้ไหม
หมู่บ้านอะไร
เออเป็นหมู่บ้านเดิมของคุณแม่ก่อนที่จะย้ายมาที่กรุงเทพอะค่ะ ชื่อหมู่บ้านผีปอบ
อ่ะถ้างั้นนะ เราจะไปกันที่ บ้านผีปอบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ปอบเหรอ
นางเด็กคนนั้น ต้องเป็นลูกนางอ้อยแน่
ใช่
ๆอุ้มแมวสิ แมวนี่เป็นของหนู
กูไม่รับเลย กูไม่รับเฮ้ยลูกพี่อย่าอย่า
หลวงพ่อครับ พอดีผมกับเมียเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเยอะมีแค่ ข้าวเหนียวกับหมูทอด พอจะใส่บาตรได้ไหมครับ
สาธุนะโยมนะ แค่โยมมีจิตศรัทธาเนี่ย จะใส่หรือไม่ใส่ มันก็ได้บุญเหมือนกันแหละ
ถ้างั้นใส่ดีกว่าครับ เพราะว่า
ไม่จะไปใส่ทำไมแล้วท่านก็บอกแล้วไงว่า
เมื่อนานมาแล้วเนี่ย มันมีปอบอาละวาด ข้ากับชาวบ้านเนี่ย
จะใส่หรือไม่ใส่ มันก็ได้บุญเหมือนกันแหละ
ถ้างั้นใส่ดีกว่าครับเพราะว่า
ไม่จะไปใส่ทำไมแล้วท่านก็บอกแล้วไงว่า ใส่ไม่ใส่ก็ได้บุญเท่ากัน เก็บสิ
ก็วันนี้กูอยากใส่บาตรพระกูอยากได้บุญ
ก็ท่านบอกแล้วไงว่าใส่ไม่ใส่ได้บุญเท่ากัน
มันไม่ได้
โยม
ไม่ต้องพูด ก็ได้บุญเท่ากัน เก็บสิ
ก็วันนี้ ก็ไม่ หลวงพ่อครับ พอดีผมกับเมียเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเยอะมีแค่ ข้าวเหนียวกับหมูทอด พอจะใส่บาตรได้ไหมครับ
สาธุนะโยมนะ แค่โยมมีจิตศรัทธาเนี่ย จะใส่หรือไม่ใส่ มันก็ได้บุญเหมือนกันแหละ
อ๋อค่ะ
ถ้างั้นใส่ดีกว่าครับเพราะว่า
ไม่จะไปใส่ทำไมแล้วท่านก็บอกแล้วไงว่า ใส่ไม่ใส่ก็ได้บุญเท่ากัน เก็บสิ
ก็วันนี้กูอยากใส่บาตรพระกูอยากได้บุญ
ก็ท่านบอกแล้วไงว่าใส่ไม่ใส่ได้บุญเท่ากัน
มันไม่ได้
โยม
ไม่ต้องพูด
ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ